สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ผัดกะเพราไก่นะจ้า อ่า กำลังสิผัดจ้ะ กำลัง กำลังสิแล้วบ่แม่นกำลังสิผัด ความบัดนี้ความ กับ เอ่อ ต้มส้ม ต้มส้มเนื้อไก่หนังไก่ ไปให้ อั่น พ่อกับลูกน้องกินนะจ้ะ มื้อวานนี้ อั่น ยากคัก บ่ได้เฮ็ดคลิปเลย จักเฮ็ดหยังแล่นกลับไปกลับมาอยู่ มื้อวานนี้ อันนี้ก็ มื้อนี้เพราะว่าสั่งอย่างอื่นไว้หลายอย่างแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นเสริมซื่อๆ ผัดกะเพรากับ อั่น ต้มส้มเนี่ย ก็เลยเป็นบ่หลาย อย่างละโลครึ่งจ้ะ เดี๋ยวจั่งเบิ่งต่อนะจ๊ะเนาะ กำลังสิสุกแล้วนะจ๊ะ อีกหน่อยก็สิใส่ใบกะเพราแล้วก็สิปิดไฟเลย บ่ใส่ใบกะเพราเด้อจ้า เพิ่นสิใส่ใบยี่หร่าแทน มันจั่งเผ็ดหอม ร้อน แซ่บ ดูสิใกล้ๆค่ะ ถั่วนี่ก็บ่หั่นเป็นอันน้อยๆคือเพิ่นนะจ๊ะ เพราะเฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่น <laughs> แล้วก็สิใส่ใบอันยี่หร่าแล้วจ้ะ แป๊บนึง ใบยี่หร่านี่สิค่อนข้างสิใบใหญ่เนาะจ้ะ นี่ใบของเขาเต็มๆ อันนี้สิแบบว่าใส่ผัดกบนี่ใส่อ่อมหนูนี่สิแซ่บปะคะใส่ขั่วหนูไหมจ้ะ แซ่บ หอมแห้งพร้อม
อื้อหือ
เดี๋ยวนะจ๊ะคนแป๊บหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยเฮีย
เออเหี่ยก็ซ้ำมัน ยุบนี่ก็เสียวับเลยเด้อจ้ะนี่ ไว้ฮอดใบมะกรูด
อืมนั่นด้วยค่ะแม่
ซ้ำมันเถอะลูก กินผัดกะเพรา ผัดใส่ใบยี่หร่าแล้วก็ต้มร้อนๆนี่ โอ๊ย เข้ากันคัก หูฮา คนกินจักสิเป็นสภาพใดล่ะ
ให้จ้ะ
<laughs>
พ้องให้พ้องกิน
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีจ้า
มื้อนี้เจ้าเฮ็ดหยัง เจ๊จัดเฮ็ดหยังซอยแม่ เอ้า
ล้างถ้วยซื่อๆจ้า
ถือให้แหน่ ล้างถ้วยซื่อๆ
แม่นจ้า
ล้างถ้วยซื่อๆ อุ๊ย เบิ่งแหน่จานนี่
โอ้โหหนูบ่ได้เป็นคนเด็ดเด้อแม่เด้อ
แม่นี่ล่ะเด็ดแม่รู้อยู่ พอละ ปิดไฟแล้วบาดนี้
ใช่
ปิดไฟก็แสดงว่าแล้วแล้ว
อืม
นะใบยี่หร่าเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่พุ่นคนกินเพิ่นจังเคลียร์เดี๋ยวบัดนี้เพิ่นตื่น
ไปใหญ่
มาจะตามมานี่จะเทแล้วนะคะ
เทเลยค่ะ
เพราะว่าแล้วแล้ว
กระทะล้างยากแน่นอนค่ะ
ดูโสมหน้าใกล้ๆค่ะ
อืม เคี่ยลงอีกดิคะ
โอเค
อื้อฮือ
น่ากินใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่ะปิดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไอ้นี่